ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบแก้วกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาในยามเช้านะคะหน้าตาก็อาจจะไม่ alert แต่ว่าร่างกายเนี่ย alert มากนะคะตอนนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะที่พกมาในทริปนี้นะคะว่าพกอะไรมาบ้างและนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะเห่อก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางใหม่นั่นเองนะคะเพิ่งไปช้อปปิ้งมานะทริปนี้นะคะเราก็ถือว่าเราอะจริงจังที่สุดในการจัดกระเป๋าแล้วเพราะว่ามันของน้อยมากแล้วก็มีการแบ่งสัดแบ่งส่วนอย่างถูกต้องนะคะถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านั่นแหละแบ่งตามอารมณ์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในกระเป๋าใบนี้ของแก้วมีอะไรบ้างอ่านี่คือหน้าตากระเป๋านะคะเดี๋ยวเราจะเปิดดูกันนะคือมันมีซิปอย่างเงี้ยแก้วไปเจอที่พันทิพย์งามวงวานก็คือจะไปเลือกของขวัญให้น้องรับปริญญานั่นเองแต่ว่าก็ได้ของตัวเองด้วยนะคะช่องตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้นะคะเป็นหนึ่งช่องอาจจะเห็นไหมเห็นไหมหนึ่งช่องสองช่องสามช่องก็คือมีสี่ช่องแบบนี้นะคะช่องใหญ่ช่องเล็กคือแบบเฮ้ยครั้งนี้สัดส่วนมาเต็มนี้นะคะเป็น palette ของ The Balm นะคะที่พกมาเป็นไฮไลท์แล้วก็ contour ก็คือจะใช้ใน palette เดียวเลยนะจ๊ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะมาที่ส่วนของแปรงแต่งหน้ากันก่อนนะคะก็จะพกมาประมาณนี้นะคะก็จะมีแปรงแป้งนะคะแล้วก็แปรงลง shading ปัดแก้มนะคะ มามันก็จะแบบมีอีกฝั่งหนึ่งที่มันมีแบบลงไฮลงไฮไลท์ได้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นลงรองพื้นเนาะแล้วก็อันนี้แปรงแต่งตาเรามีความรีบเล็กน้อยนะคะเพราะว่าเรากำลังจะแบบว่าไปออกกิจกรรมกันนะคะพูดเร็วๆเนาะฝั่งใหญ่อันนี้ก่อนนะรองพื้นที่พกมามีตัวเดียวเนาะก็คือตัวนี้อันนี้เป็น L'Oreal นะคะเป็น True Match เนาะสีที่แก้วใช้เป็นสี เอ็น สาม หน้าตาแบบนี้นะคะพกตัวเดียวแต่คอนซีลเลอร์ของแม่นางเธอนะคะมีทั้งหมดสามตัว จะมีนานะคะแล้วก็จะมี Maybelline ตัวนี้คือรุ่นนี้เพิ่งเจอหาเจอนั่นเองแล้วก็จะมี True Match ตัวนี้มันติดเหลืองไปนิดหนึ่งคือมันเหลืองมากเลยนะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้จะใช้สองตัวนี้มากกว่าแบรนด์นี้นะคะเป็นขนตาที่ค่อนข้างชอบเพราะว่ารู้สึกติดแล้วมันฟูฟ่องดีนะคะเขาชื่อว่าพีโคซ่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจในชื่อนะเป็นที่ดัดขนตา Beauty Buffet เนาะแล้วก็จะมีตัว Remover นะคะเป็นของ มิซูมินะคะที่พกมามีสำลีไว้ตรงนี้นะคะไว้เช็ดเขียนคิ้วนะคะนี่ที่เขียนคิ้วอันนี้ของแบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็จะมีของ Maybelline รุ่นมาสคาร่าสองอันก็คือ The Face Shop แล้วก็ตัว Seventeen Doll Up นะคะสองตัวนี้แล้วก็จะมีตัว อี วี อี เออที่เขียนเขียนตานั่นเองอายแชโดว์นิดหน่อยคือครั้งนี้ไม่ได้พกอายแชโดว์จริงจังนะคะ นี่อันนี้ของทัชอินโซเป็นสีชมพูวิงวิงแต่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะว่าแต่งตาสองวันที่ผ่านมาคือใช้ในอันเนี้ย ไฮไลท์ตรงเนี้ยสองอันเนี้ยคือทาลง ตรงลูกตาเท่านั้นจริงๆคือจะลงตัวฮาดะลาโบตัวนี้นะคะซื้อมาจากเซเว่นนะคะก็คือจำได้ว่าแต่ก่อนอะชอบมากแล้วมันก็ใช้โอเคมากนะคะก็เลยซื้อมาพกไว้สองทริปแหละรู้สึกตั้งแต่กลับบ้านไปนะคะแล้วก็กันแดดตัวเดิมเลยนะคะมาแบบทะเลเยี่ยงนี้ก็จะต้องเป็นมิซูมิสีส้มนะคะเลโซน่าเนาะเอาติดขนตาแบรนด์เดียวกับขนตาเมื่อกี้เออแล้วก็จะมีขนตาซึ่งร่วงๆอะไรแบบนี้ก็คือเก็บมาใช้แป้งไม่โกนต่อมามาที่แป้งนะคะแป้งสองตัวที่พกมาก็จะเป็นลูกรักตัวนี้นะคะก็คือเรียกว่าอะไร Hello Kitty เออในเซเว่นนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ที่แบบรู้สึกเออค่อนข้างก็ชอบเหมือนกันค่อนข้างก็ชอบคืออะไรวะ ค่อนข้างชอบนั่นเองนะคะก็โปเกมอนอันนี้แป้งหน้าเด็กอะไรของเขาอะเออมันโอเค แล้วก็ไฮไลท์นะคะที่มีอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยังมีตรงนี้ด้วยนะคะเบคก้านะคะ Champagne Pop นะคะก็จะมีตัวแบบความฉ่ำความวาวนะคะงานผิว base นะคะของ Wet n Wild ความฉ่ำวาวนะคะของ Maybelline อีกแล้วโอเคแล้วก็ blush on อีกอันหนึ่งที่พกมาก็คือของ Tarte นะคะสี Expose สีแบบนี้นะคะคือจะหมดแล้วด้วยเฮ้ยเก๋มาก ลิปสติกที่พกมามันจะค่อนข้างใหม่แต่ว่าจะมาแกะใช้ในทริปนี้เอออันนี้รุ่นเก่า อันนี้สีนูดของ Maybelline หมดเลยนะที่แบบแซ่บๆแต่ยังไม่ได้แกะแต่ว่าล่าสุดแกะตัวนี้ออกมาใช้แล้วสีสวยมากอยู่ที่ปากดิฉัน นะคะเป็น สี Chocoholic นะคะเบอร์ศูนย์ห้ารุ่นนี้นะคะ ที่ปาก วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะในการเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางแบบที่มันดูเรียบร้อยที่สุดในชีวิตแล้วเพราะว่ามันมีช่องแบ่งนะคะก็เลยแยกๆมานะคะโอเควันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากดู vlog เพิ่มเติมนะคะสำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าการกินอะไรเงี้ยแก้วขอแนะนำไปช่อง KaewVlog นะคะก็คือฝากด้วยนะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะวันนี้ขอตัวลากันไปเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter นะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย